สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญของราชวงศ์ฝรั่งเศส และเป็นราชินีองค์สุดท้ายของฝรั่งเศสค่ะ นั่นก็คือพระนางมารีอองโตเนต สตรีที่มีบทบาทอย่างมากมายในประวัติศาสตร์ยุโรป ผู้ถูกประหารด้วยกิโยตินตามพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งของช่วงพิธีเปิดโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสค่ะ ประวัติของพระนางมารีอองโตเนตนะคะ มารีอองโตเนตหรือพระนามเดิมคือ อาดาเชสมาริอา อันโทนีอา โยเซฟา โยฮันนา โดยเป็นพระธิดาของจักรพรรดิฟรานซ์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ กับจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาแห่งฮังการีค่ะ ซึ่งพระนางเนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยอาญาติเหล่าข้าราชบริพารของราชสำนัก และภายใต้การดูแลสอดส่องอย่างเข้มงวดของจักรพรรดินี ผู้มีแนวคิดล้าหลังเกี่ยวกับการเลี้ยงดูโอรสและธิดา ด้วยการควบคุมสุขอนามัยและกายอาหารอย่างเข้มงวด และการทรมานร่างกายด้วยกิจกรรมที่หนักหน่วงค่ะ สำหรับมารีอองโตเนตเนี่ยเติบโตขึ้นโดยที่การศึกษาของพระนางค่อนข้างถูกปล่อยปละละเลย ทรงอ่านออกและเขียนได้เนี่ยเมื่อมีพระชนมายุเกือบ10พรรษา ทรงอักษรภาษาเยอรมันได้ไม่ดีนัก ตัดภาษาฝรั่งเศสได้น้อยนิด และถ้าเป็นภาษาอิตาลีแล้วเนี่ยพระนางตัดได้น้อยมาก แม้ว่าทั้ง3ภาษาจะเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในบรรดาราชนิกูลของออสเตรียก็ตาม และพระนางมารีอองโตเนตนะคะ ได้หัดเล่นฮาร์ซิคอร์ดกับคริสตอฟวิลบักลุกคีตกวีชื่อดัง และเรียนนาฏศิลป์ฝรั่งเศสกับโนแวร์ เมื่อพระมารดาต้องเลือกระหว่างนักแสดง2คน เพื่อให้ทรงหัดการอ่านออกเสียงและร้องเพลง เอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสได้ทัดทานอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเห็นว่านักแสดงไม่มีคุณสมบัติมากพอ มาเรียเทเรซาจึงได้ขอให้เขาจัดหาครูที่ราชสำนักฝรั่งเศสรับรองมาให้ ผู้ที่ถูกส่งมาคือ บิชอปแห่งแวร์มง ผู้นิยมในยุคเรืองปัญญา และผู้นิยมศาสตร์แห่งการคัดตัวหนังสือ โดยเขาเป็นผู้ที่แก้ไขข้อบกพร่องทางด้านการศึกษาของพระนางมารีอองโตเนตได้สำเร็จ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของราชวงศ์ออสเตรียที่นิยมส่งลูกหลานไปดองกับราชวงศ์ต่างๆในประเทศยุโรปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในแง่ความสวยของพระนางมารีอองโตเนตเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นพระธิดาที่มีพระสิริโฉมงดงามที่สุดในหมู่พระราชธิดาอีกหลายพระองค์ ซึ่งแม้ว่าพระนางเนี่ยจะไม่ได้มีความโดดเด่นในด้านการศึกษา แต่มีความสามารถในด้านดนตรี แต่งกายด้วยแฟชั่นที่ทันสมัย รวมถึงมีเสน่ห์ด้านการพูดจาที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้คุยกับพระนางเนี่ยก็ต่างหลงใหลในตัวนางค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน คริสตศักราช 1769 มากี้แห่งดูฟอร์ดได้มาสู่ขอมารีอองโตเนตที่ตอนนั้นมีตำแหน่งเป็นอาร์ดัชเชสมาริอาจากราชวงศ์ฮาฟบวร์กของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เพื่ออภิเษกกับมงกุฎราชกุมารแห่งฝรั่งเศสคือพระเจ้าหลุยส์ที่16เมื่อพระนางมีอายุได้14 ชันษาค่ะ การอภิเษกสมรสของทั้งคู่นะคะเป็นไปเพื่อการสานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นของราชวงศ์ออสเตรียและราชวงศ์ฝรั่งเศสที่ในอดีตเนี่ยเคยเป็นปฏิปักษ์กันมานาน แต่คนฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งนะคะโดยเฉพาะคนที่เคร่งศาสนาเนี่ยนำด้วยดยุคแห่งโซเซลเอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสได้คัดค้านการอภิเษกสมรสในครั้งนี้จึงทำให้เกิดการริเริ่มใช้คำเรียกพระนางว่าผู้หญิงออสเตรียซึ่งใช้เป็นคำสบประมาทนะคะเนื่องจากชาวฝรั่งเศสเนี่ยมองว่าชาวออสเตรียบ้านนอกต่ำต้อยและพูดคนละภาษาซึ่งชาวออสเตรียเนี่ยพูดภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะ ส่วนชีวิตหลังแต่งงานของพระนางมารีอองโตเนตนะคะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ฝันไว้ ช่วงแรกเนี่ยพระนางต้องมีการปรับตัวหลายอย่างเพราะความแตกต่างระหว่างธรรมเนียมของออสเตรียกับฝรั่งเศส พระนางต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์กับการปรับตัวให้เข้ากับพระราชพิธีและขนบธรรมเนียมประเพณีแบบฝรั่งเศส ไหนจะพระสวามีที่ถูกสอนให้รังเกียจออสเตรียและพยายามตีตนออกห่างจากพระนางด้วยการหนีออกไปเข้าป่าล่าสัตว์ตั้งแต่เช้าตรู่ทำให้พระนางเนี่ยทรงเกลียดและอึดอัดกับการใช้ชีวิตกับผู้คนรอบข้างเป็นอย่างมาก และพระนางมารีอองโตเนตกับพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ยเริ่มมีสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาครั้งแรกอย่างแท้จริงหลังจากแต่งงานกันได้3ปีซึ่งพระเจ้าหลุยส์ที่16ก็ยังไม่ยอมมีลูกกับพระนางปล่อยให้พระนางเผชิญข่าวลืออื้อฉาวการแบ่งพรรคแบ่งพวกดึงเข้ากลุ่มในพระราชวังส่งผลทำให้พระนางมารีอองโตเนตเนี่ยในเพียง16ชันษาใช้ชีวิตแบบอิสระรักสนุกจัดงานเลี้ยงไปวันๆไม่ได้รับรู้เหตุการณ์บ้านเมืองเลยแม้แต่น้อยว่าในขณะนั้นเนี่ยฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับวิกฤตหนักถึงขั้นราษฎรอดตายกันเป็นจำนวนมากหลายปี และเมื่อพูดถึงพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยเราคงนึกถึงประโยคนี้นะคะนั่นก็คือ Let them eat cake หรือไม่มีขนมปังก็ไปกินเค้กซะสิ ซึ่งวลีนี้นะคะเป็นวลีที่เป็น fake news ของพระนางมารีอองโตเนตในช่วงยุคแรกๆนะคะพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยเป็นหนึ่งในราชวงศ์ยุโรปที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีมากที่สุดคนหนึ่งเช่น การที่พระนางอาบน้ำบ่อยก็มีคนไปลือว่าพระนางคบชู้ แต่ว่าข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดคือประโยคที่ว่า Let them eat cake ว่าพระนางเป็นคนพูดค่ะ จุดเริ่มต้นของ fake news ยุคนั้นนะคะมาจากการที่ประชาชนชาวฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มบ่มเพาะความแค้นจากภาวะอดอยากขบวนการปฏิวัติได้แพร่ข่าวนะคะว่าพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยได้พูดว่า Let them eat cake หรือที่หมายถึงการที่แนะนำให้ประชาชนที่ไม่มีแม้แต่ขนมปังจะกินให้ไปกินเค้กแทน เป็นความหมายนะคะว่าพระนางเนี่ยแสดงออกถึงความไม่ใส่ใจความยากลำบากของชาวฝรั่งเศส ที่กำลังเผชิญกับความอดอยากข้าวยากหมากแพงค่ะ แต่ตามข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ไม่มีหลักฐานว่าพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยเคยพูดประโยคดังกล่าว นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าประโยคนี้เป็นเพียงการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อโจมตีนางพระราชวงศ์ เพราะคำพูดนี้เนี่ยเคยเกิดมาก่อนที่พระนางมารีอองโตเนตนะคะ จะได้เป็นราชินีของฝรั่งเศส โดยที่มาแท้จริงของประโยคดังกล่าวนะคะ คือชองชางรุโซ นักเขียนชื่อดังที่เคยกล่าวถึงประโยคคล้ายคลึงกันนี้ในคำสารภาพของเขา ที่เล่าถึงเรื่องยาวของเจ้าหญิงผู้หนึ่งที่ไม่สนใจความยากลำบากของประชาชน และแนะนำให้พวกเขากินขนมปังบริออสแทนขนมปังค่ะ และเราก็มาถึงช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 นะคะ การปฏิวัติฝรั่งเศสหรือ French Revolution เนี่ยคือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงคริสตศักราช 1789 ถึงคริสตศักราช 1799 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเมือง สังคม และความคิดของมนุษย์ทั่วโลกอย่างกว้างขวาง การปฏิวัติครั้งนี้นะคะ ได้โค่นล้มระบอบกษัตริย์อันเป็นที่ยั่งยืนของฝรั่งเศส และนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 กับพระนางมารีอองโตเนตนะคะ ถูกอัญเชิญมาอยู่ที่พระราชวังตุยเลอรี่ ก่อนที่จะถูกไต่สวนโดยคณะผู้แทนของสมัชชาแห่งชาติ พระองค์ได้ตอบคำถามอย่างคลุมเครือนะคะ คำตอบที่ถูกตีพิมพ์เนี่ยเผยแพร่ต่อสาธารณชน จึงได้ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะคะ จนมีกระแสเรียกร้องให้พระองค์เนี่ยถอดถอนออกจากตำแหน่งกษัตริย์ค่ะ และในด้านของพระนางมารีอองโตเนตนะคะ ได้พบกับอองตวนบรานัฟอย่างลับๆ ซึ่งต้องการแนวโน้มให้พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 เนี่ยยอมรับตำแหน่งภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ในที่สุดเมื่อวันที่ 13 กันยายนนะคะ พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ก็ยอมรับระบอบประชาธิปไตย และในวันที่ 30 กันยายน ได้มีการยุบสภาที่ปรึกษากษัตริย์ และตั้งสภานิติบัญญัติขึ้นมาแทนที่ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ข่าวการทำสงครามกับราชวงศ์ของประเทศเพื่อนบ้านได้แพร่สะพัดไปทั่ว ในบรรดาเชื้อพระวงศ์ของยุโรปทั้งหมด ออสเตรียทำให้ชาวฝรั่งเศสรู้สึกกดดันที่สุดค่ะ ประชาชนเนี่ยจึงได้ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านมารีอองโตเนต และเรียกพระนางว่าเป็นนางปีศาจ หรือไม่ก็มาดามผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อกฎหมาย และยังกล่าวโทษว่าพระนางเนี่ยเป็นผู้ทำให้เมืองหลวงนองไปด้วยเลือด เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม คริสตศักราช 1792 คำแถลงการณ์ของบราวส์ไวค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่มาจากท่านเคาน์ฮานเอ็กเซลเดอเฟรซอง ได้จุดเพลิงแค้นของประชาชนชาวฝรั่งเศสได้สำเร็จค่ะ เหตุการณ์ต่างๆก็บานปลายจนประชาชนเนี่ยได้ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านอำนาจรัฐ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ด้วยการบุกพระราชวังตุยเลอรี่ พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 นะคะจำต้องลี้ภัยในสภาคณะปฏิวัติแห่งชาติ ที่ต่อมาได้ลงคะแนนให้ถอดถอนพระองค์ชั่วคราว และให้พระองค์เสด็จไปประทับที่คอนแวนต์ของนิกายเฟยยอง วันรุ่งขึ้นนะคะ เชื้อพระวงศ์เนี่ยก็ถูกนำตัวมาไว้ที่ห้องขังใต้โบสถ์ ระหว่างการสังหารหมู่พระวงศ์ในเดือนกันยายน เจ้าหญิงแห่งลอมบาลถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะ และพระเศียรของเจ้าหญิงก็ถูกเสียบไว้ที่ปลายหอก และตั้งไว้นอกหน้าต่างห้องที่ประทับของพระนางมารีอองโตเนตค่ะ ไม่นานต่อมานะคะ หลังจากที่สงครามได้เริ่มขึ้น สภาคณะปฏิวัติได้ประกาศให้เชื้อพระวงศ์ตกอยู่ในฐานะตัวประกัน ราวต้นเดือนธันวาคมนะคะ ได้มีการค้นพบตู้เหล็กที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 เนี่ยใช้ซ่อนเอกสารลับของพระองค์ จึงจำเป็นต้องจัดการไต่สวนคดีโดยมิอาจเลี่ยงได้ค่ะ และในท้ายที่สุดนะคะ ทั้งพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และพระนางมารีอองโตเนตก็ถูกตั้งข้อหากบฏหลังฝ่ายคณะปฏิวัติฝรั่งเศสอ้างว่าพบหลักฐานในการหลบหนี รวมถึงการติดต่อให้ราชวงศ์ออสเตรียมาช่วย ในวันที่ 26 ธันวาคม ที่ประชุมใหญ่แห่งชาติ ลงมติให้ประหารกษัตริย์ ส่งผลให้พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ถูกประหารด้วยกิโยติน เมื่อวันที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 1793 ค่ะ ในกระทั่งวันที่ 27 มีนาคมนะคะ มักซีมิเลียน โรเบสปีแยร์ หนึ่งในคณะปฏิวัติได้เรียกร้องกับสภาคณะปฏิวัติแห่งชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก ให้จัดการกับราชินีอีกองค์ ในวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ องค์มงกุฎราชกุมารเนี่ยถูกลักพาตัวไปจากมารดา และถูกมอบให้อยู่ในความดูแลของอองตวนซิมง ช่างทำรองเท้า ในวันที่ 2 สิงหาคม พระนางมารีอองโตเนตถูกพรากจากเหล่าเจ้าหญิง โดยนำตัวไปยังทัณฑสถานกรุงปารีสค่ะ อันหนึ่งพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหาเป็นทรราชขั้นร้ายแรง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม โดยในเวลา 12:15 น.พระนางถูกประหารด้วยกิโยติน และเสด็จสวรรคตหลังจากการที่ได้ปฏิเสธจะสารภาพบาปกับบาทหลวงที่คณะปฏิวัติจะหาให้ พระราชกระแสสุดท้ายของพระนางคือ อภัยให้เราด้วยเมอร์เซียเราไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากพระนางเนี่ยเผลอไปเหยียบเท้าของเจ้าพนักงานเพชฌฆาตค่ะ และพระบรมศพของพระนางถูกฝังไว้ในหลุมมาเดเลนบนถนนอองชูซังตอนเอเร ต่อมาเมื่อวันที่ 18 มกราคม คริสตศักราช 1815 พระบรมศพของพระนางก็ถูกขุดขึ้นมาและย้ายไปฝังไว้ที่พระมหาวิหารแซงเดอนีค่ะ และนี่คือเรื่องราวของทั้งหมดนะคะของพระนางมารีอองโตเนต ราชินีองค์สุดท้ายของฝรั่งเศสค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์และกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ